แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเรื่องของตัว PMQA นะคะ อันนี้ก็ต้องเอ่อนำเรียนว่าในเรื่องของตัวชี้วัด PMQA นะคะ ทางสำนักงานกพรเองในส่วนที่กองที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งเสริม PMQA โดยตรงนะคะ จะมีการจัดนะคะชี้แจงนะคะในรายละเอียดเรื่องของแนวทางการดำเนินการพัฒนาเรื่องของตัวระบบราชการ สี่จุดศูนย์ หรือว่า PMQA ตรงนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของรายละเอียดการประเมินนะคะในเรื่องของ PMQA เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการจัด เค เอ็ม แล้วก็ชี้แจงเกณฑ์ไปด้วยนะคะประมาณเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนี้นะคะอย่างไรก็จะมีการแจ้งนะคะในรายละเอียดต่อไปนะคะ แต่ว่ากรอบแนวคิดในการประเมินตัวชี้วัดเรื่องของ PMQA ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนของปี หกสี่ นะคะ เราก็จะมีในเรื่องของการนำผลนะคะการประเมินนะคะของปี ปีที่ผ่านมานะคะ ท่านประเมินปี หกห้า เราก็จะใช้เกณฑ์ที่ดูผลประเมินของปี หกสี่ นะคะ ซึ่งผลประเมินของปี หกสี่ ปีนี้เนี่ยอาจจะมีการ ล่าช้าออกไปนะคะ เนื่องจากเหตุด้วยโควิด แล้วก็ทาง สำนักงานกพรนะคะ ก็ให้ส่วนราชการเนี่ยมีการขยายเวลานะคะในการดำเนินการนะคะ ตอนนี้เราก็คาดว่าจะมีออกผลได้นะคะ ประมาณกลางเดือนกันยานี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่มาในการที่จะมีการ ดูตัวเลขแล้วก็มาใช้กำหนดเกณฑ์ของปี หกห้า อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ โดยเบื้องต้นในเรื่องของเกณฑ์การประเมิน ปี หกห้า นะคะ ก็จะเป็น สาม กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็จะใช้ผลคะแนนนะคะของปี หกสี่ นะคะ ถ้าเกิดคะแนนต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ หน่วยงานกลุ่มนี้ก็จะใช้เกณฑ์การประเมินในกลุ่มที่หนึ่งตรงนี้นะคะ กลุ่มที่สองก็ค่าคะแนนอยู่ที่ระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยค่าคะแนนอยู่ที่ สี่ร้อย คะแนนขึ้นไปนะคะ ทางนี้ตัวเรื่องของตัวเกณฑ์การคะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้นมาตรฐานหรือว่าขั้นสูงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรอผลนะคะ ประเมินของ PMQA ปี หกสี่ อย่างที่เรียนนะคะ ประมาณสักกลางเดือนก็น่าจะเห็นผล แล้วก็สามารถที่จะกำหนดนะคะ อัตรา การเติบโตหรือว่า growth เฉลี่ยที่จะใช้ในการที่กำหนดค่าขั้นสูงของ กลุ่มที่สอง แล้วก็กลุ่มที่สามได้นะคะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่า ประมาณสักตุลาแล้วก็พฤศจิกานะคะ ในแพ็กเกจของ PMQA เนี่ยคงจะได้มีการชี้แจงนะคะในการดำเนินงาน แล้วก็รวมถึงเรื่องของการประเมินนะคะ เกณฑ์ที่ มีตัวเลขออกมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ชี้วัดนะคะทั้งหมดนะคะในมิติขององค์ประกอบการพัฒนาศักยภาพองค์กร หรือว่ามิติของ potential base ตรงนี้นะคะ ก็ขออนุญาต นำเรียนนะคะเรื่องของไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะสุดท้ายแล้วนะคะณ ตุลาภายในตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะตัวชี้วัดนะคะทั้งมิติของ performance แล้วก็ของ potential ที่ท่านได้มีการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการส่งนะคะสองทางนะคะก็คือว่าที่เป็นเอกสารเป็นไฟล์นะคะที่จะส่งมาผ่านระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะคะของทางสำนักงานกพรนะคะอันนี้ก็ขอให้ขอให้ทางสำนักงานปลัดสำนัก สำนักงานปลัดกระทรวงนะคะได้รวบรวมนะคะโดยทางท่านปลัดจะได้ approve แล้วก็เซ็นมานะคะแล้วก็ผ่านส่งเป็นอีเมลกลางสารบัญนะคะมาให้ทางสำนักงานกพรในภาพรวมนะคะอย่างที่สองก็คือว่าการคีย์ผ่านระบบ อี ซา นะคะของสำนักงานกพรตรงนี้ก็ให้แต่ละส่วนราชการนะคะได้มีการคีย์ตัวชี้วัดเนี่ยค่ะเข้ามาเลยนะคะไม่ต้องไปพูอยู่ที่สำนักงานปลัดนะคะตรงนี้ท่านได้มีการ approve ตัวชี้วัดระดับกรมของท่านไปที่ทางสำนักงานปลัดกระทรวงเรียบร้อยแล้วท่านก็มีการดำเนินการคีย์เข้าระบบ อี ซา มาเป็นรายกระทรวงเอ้ยเป็นรายกรมนะคะ เลยนะคะภายในเดือนตุลาคมนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตเป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะแล้วก็รายละเอียดตัวชี้วัดนะคะของทาง มิติ potential ในปี หกห้า นะคะ